ภาพที่เห็นทำเอา หมอเวงปากอ้าตาค้างอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองเค้นเสียงถามตะกุกตะกัก นั่น ลุงที่ฉันกรีดเลือดให้กินใช่ไหมเนี่ย
เออ ข้าเองไอ้หนุ่ม ขอบใจเองเหลือเกินที่ช่วยชุบชีวิตให้
พูดว่าชุบชีวิตยังน้อยไป เนื่องจากร่างสูงใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าหมอเวงดูจะอายุน้อยลงกว่าเดิมราว 30-40 จากวัยเป็นร้อยเหลือไม่เกิน70 ปี นุ่งกางเกงขาสามส่วนเก่าคร่ำตัวเดียวไม่ใส่เสื้อ อวดกล้ำแกร่งเกรงแบบบุสลีไอ้หนุ่มสินตึง ไม่ใช่ล่ำบึกแบบนักเพาะกายเตรียมประกวดชายงามโลก หน้าเคยซูบซีดแทบเหลือแต่หัวกะโหลก มีเนื้อหนังเขาโครงองค์ประกอบ หูตาจมูกปากส่งอำนาจ